สวัสดีครับ ที เค โซล่าเซลล์ ครับ วันนี้ก็เป็นอีกระบบหนึ่งนะครับกำลังต่อนะครับ เดี๋ยวถ่ายให้ดูตอนทำงาน ตัวนี้เป็นระบบ off-grid ไฮบริดนะครับ ใช้หม้อแปลงเทอร์ลอย หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ครับผม แผง mono สามแผงครับอยู่บนหลังคา ตอนนี้ช่างเทคนิคกำลังเดินสายไฟครับ ระบบนี้ก็ต่อเข้ากับเมนไฟบ้านเลยนะครับ เพราะบ้านหลังนี้ยังไม่มีไฟฟ้านะครับ เป็นบ้านกลางทุ่งนาครับ ต่อเข้าเมนไฟฟ้าแล้วก็ใช้ได้ทั้งบ้านแล้วครับ แต่ว่า ใช้ได้เท่าไหร่ยังไงก็ดูที่อินเวอร์เตอร์เป็นหลักนะครับ วันนี้เรามาทำงานกันอยู่ที่อำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัด บุรีรัมย์ครับ ทางไปเขาพนมรุ้งเนี่ยครับ แหล่งท่องเที่ยวของบุรีรัมย์ เครื่องใช้ไฟฟ้ามีทีวีตู้เย็นพัดลมหลอดไฟประมาณสิบหลอดครับ แบตเตอรี่ สี่ก้อนครับร้อยแอมป์เดี๋ยวถ้าเสร็จแล้วยังไงก็จะถ่ายให้ดูอีกรอบครับขอบคุณครับ สวัสดีครับร้าน ที เค โซล่าเซลล์ นะครับระบบตอนนี้ก็เสร็จสมบูรณ์แล้วครับเป็นระบบ ไฮบริด ออฟกิดนะครับใช้หม้อแปลงเทอร์ลอยขนาด หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะครับผมตัวนี้หม้อแปลงทนทานครับไม่ใช่ switching ธรรมดาครับใช้สำหรับงานหนักโดยเฉพาะครับซักผ้าหุงข้าวหินเจียสว่านได้หมดครับ นี่ก็ต่อกับแบตเตอรี่นะครับเป็นระบบยี่สิบสี่โวลต์ครับใช้แบตเตอรี่ ร้อยแอมป์สี่ตัวนะครับต่อพ่วงเป็นยี่สิบสี่โวลต์ ก็ไฟ เอ ซี out ก็ต่อเข้ากับแผง กล่อง combiner ของทางบ้านนะครับบ้านลูกค้าบ้านลูกค้าต่อไฟเรียบร้อยครับแต่ยังไม่มีไฟฟ้าเข้า โหลดก็มีหลอดไฟครับประมาณ สิบถึงยี่สิบ หลอดละครับยี่สิบกว่าหลอดครับ มีตู้เย็นทีวีพัดลมเครื่องซักผ้าใช้ได้หมดครับ ตัวนี้ ระบบเสถียรมากครับหม้อแปลงเทอร์ลอยอย่างดีครับเดี๋ยวเรามาลองดูนะครับ อ่า อันดับแรกนะครับเราดูแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่เหลือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะครับ ไฟ output สองร้อยสามารถผลิตไฟ pure sine wave สองร้อยยี่สิบโวลต์ครับ กำลังไฟจากแผงครับแผงสามร้อยสามสิบวัตต์สามแผงครับผลิตได้เก้าร้อยกว่าวัตต์นะครับแต่ตอนนี้ผลิตได้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบวัตต์ก็ สังเกตนะครับไม่มีแดดนะครับ ฟ้าไม่มีแดดเลยนะครับลมฝนเหมือนฝนจะตกเลยนะครับก็ผลิตได้ระดับนี้นะครับ ก็ยังทำแอมป์ได้ หกจุดเจ็ด แอมป์ครับ พีคสูงสุดก็สามสิบแอมป์นะครับ ตอนนี้มีโหลดห้า สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับโหลดจากตู้เย็นนะครับผม ครับผมแบตเตอรี่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มครับ ครับผม มี surge ป้องกันฟ้าผ่านะครับ โอเคครับ สนใจติดต่อครับ ที เค โซล่าเซลล์ ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม สี่ สาม สาม ห้า หก แปด วันนี้มาทำงานอยู่อำเภอเฉลิมเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรัมย์ครับขอบคุณมากครับ